ฉลาดและแหลมคม ขจัดเผาบรรเทาโรค โมหะจิตที่งุนงง กังขา นาอารมณ์ ก็ สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ คือว่าเลิศนาแดนไตร ควรนึกและตรึกใน จิตน้อมนิยมคุณ
กราบ
สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวารัง เพราะทำความเคารพพระพุทธรัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ อิตังเทวมนุสสา นังพุทธเตเชนะโสตินัง เป็นประโยชน์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยเดชแห่งพระพุทธเจ้า นาสันตุปัฏฐวาสัพเพ ทุกขาวุปสเมนตุเต ขอสัพพะอุปัฏฐวะทั้งหลาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ จงปราศจากไป ขอทุกข์ทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถจงสงบไปโดยสวัสดี สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวารัง เพราะทำความเคารพพระธรรมรัตนะ อันเป็นดังโอสถอัน อุดมประเสริฐ ปริราหุปสมนังธัมมเตเชนะโสตินัง เป็นเครื่องระงับความกระวนกระวาย ด้วยเดชแห่งพระธรรมรัตนะ นาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต อุปัฏฐวะทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงปราศจากภัย ขอ ทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงสงบไปโดยสวัสดี สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวารัง ทำความเคารพพระสงฆ์รัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐ อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินัง เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ด้วยเดชแห่งพระสงฆ์ นาสันตุปัฏฐวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต ขอสัพพะอุปัฏฐวะทั้งหลาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถจงปราศจากภัย ขอโรคทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี นาศจงสงบไปโดยสวัสดี ยันทุนนิมิตตังอวมังคารัญจา ร่างชั่วร้ายอันใด
และอวมงคลอันใด โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท
เสียงนกที่น่าตกใจ และไม่ชอบใจอันใด ปาปะคะโห ตุสุปินังอากันตัง เคราะห์ร้ายและฝันร้ายอันไม่น่าปรารถนาใด พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ขอสิ่งเหล่านั้น จงมีความเสื่อมสูญไป ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจา ร่างชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใด โยจามนาโปสกุณาสสัตโต เสียงนกที่น่าตกใจ และไม่ชอบใจอันใด ปาปะคะโหตุสุปินังอากันตัง เคราะห์ร้ายและฝันร้ายอันไม่น่าปรารถนาใด ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ
ขอสิ่งเหล่านั้น
จงมีความเสื่อมสูญไป ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ยันทุนนิมิตังอวมังคารัญจา ร่างชั่วร้ายอันใด และอาวมงคลอันใด โยจามนาโปสกุณัสสสัทโท เสียงนกที่น่าตกใจ และไม่ชอบใจอันใด ปาปะคะโหตุสุปินังอากันตัง เคราะห์ร้ายและฝัน ร้ายอันไม่น่าปรารถนาใด สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ
ขอสิ่งเหล่านั้น
จงมีความเสื่อมสูญไป ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์เถิด ทุกขปัตตาจนิทุกข พยาปัตตาจนิพยาโสก จนิโสกาโหนตุสัพเพ ปิปานิโน ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งปวง ที่ประสบทุกข์จงเป็นผู้หมดทุกข์ที่ประสบภัยจงเป็นผู้ปราศจากภัยที่ประสบความโศกจงเป็นผู้สางโศกเถิด เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปทังบุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยัง ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งเทพเจ้าทั้งปวง ทรงอนุโมทนาซึ่งบุญสมบัติ อันเราทั้งหลายได้สร้างแล้วด้วยดี ด้วยเหตุเพื่อให้สำเร็จถึงสมบัติทั้งปวง ทานันททันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา มนุษย์และเทวดาทั้งหลายจงให้ทานด้วยศรัทธา จงรักษาศีลในการทั้งปว ง จงเป็นผู้ ยินดีในภาวนา เทพยดาทั้งหลายที่มาชุมนุมแล้วเชิญกลับไปเถิด สัพเพพุทธาภรัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ทรงพระกำลัง พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายผู้มีกำลัง และกำลังแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายมีอยู่ ข้าพเจ้าผูกความรักษา ด้วยเดชแห่งพระกำลังนั้น จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยประการทั้งปวง อดิเรกวัสสตังชีวตุ ทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการพ้น อดิเรกวัสสตังชีวตุ ทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการพ้น อดิเรกวัสสตังชีวตุ ทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการพ้น ทีฆายุโก โห ตุอโรโก โห ตุ
ทรงมีพระชน
มายุยิ่งยืนนาน ทรงปราศจากโรคทีฆายุโกโห ตุอโรโค ตุ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงปราศจากโรค
สุขิโต
โห ตุปรมินทมหาราชาสราชินี ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง กิจอันสำเร็จการงานอันสำเร็จลาภอันสำเร็จและชัยชนะตลอดกาล ปรมินทมหาราชวรัสสราชินียาสหภวตุสัพพทา จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการทั้งปวงเทอญขอถวายพระพร สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด มีเวรซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณบิดาและมารดา คุณครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายรวมทั้งท่านผู้มีพระคุณ ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ขอท่านผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผู้มีความเจริญ ในธรรมะขอ พระพุทธเจ้าคิดและหวังสิ่งใด ขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจงสมความปรารถนาทุกประการเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ และพญายมราชท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระธรณีพระคงคา พระเพลิงพระพายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ เจ้าป่าเจ้าเขา เปรตอสุรกายผีสางนางไม้ และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร และณสถานที่แห่งนี้ขอจงมารับกุศลผลบุญอันนี้อันข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้วด้วยดี ในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกทุกพระองค์ขอจงทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งผลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึง ซึ่งธรรมอันเลิศสติอันเลิศสมาธิอันเลิศทรัพย์อันเลิศสุขภาพอันเลิศอายุอันเลิศปัญญาอันประเสริฐจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในชาติปัจจุบันนี้เถิด คุกเข่ากราบพระ พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ขอความสวัสดีมีมงคล
ขอความสวัสดีมีมงคล
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
กราบ
อ้าว ไปพักเข้าห้องน้ำห้องท่าขี้เยี่ยวตดทำให้หมดภายในสิบนาที
ค่ะขอให้ทุกท่าน กราบในความเมตตาขององค์ครูบาอาจารย์ที่นำพวกเราเจริญมนต์ค่ะ
ไปเถอะแบ่งกันคนละส้วมแล้วกัน เห็นให้พระไปก่อนเดี๋ยวพระเพลิน
กราบ
แม่ ยังก็ปล่อยม้าออกจากคอกเลย ม้าออกแล้วสิรินภาเป็นตัวนำ ไวเว้ยไว เดี๋ยวเยี่ยวไหล อะไรมันจะขนาดนั้น เอ๊ะเดี๋ยวเที่ยวหน้ากูไปนั่งอยู่หน้าส้วมเก็บตังค์ดีกว่าวะ ถ้าจะได้หลายเว้ย เออ มนุษย์เราเนี่ยนะ ถ้ามันกินแล้วไม่ขี้นะ โอ้โห รวยมหาศาล กินแล้วขี้ กินแล้วขี้ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขี้ ไม่พอกิน เหลือเวลาอีกเจ็ดนาที อะไรก็ดีแล้วค่ะ แต่มีเวลาให้เข้าห้องน้ำน้อยเหลือเกิน เมื่อวานแนะนำแล้วนี่ เข้าไปห้องเดียวกัน หันตูดชนกัน <laughs> เอาแบบเมืองจีนน่ะ ตอนไปซื้อยา ปวดท้องเยี่ยว ปวดท้องขี้ด้วย ให้เขาจอดปั๊ม วิ่งเข้าห้องน้ำ โอ้โห พอเปิดเข้าไปเท่านั้นน่ะ ขี้หดในเลย มันนั่งกัน ตูดชนกัน หันหลังชนกัน โอ้โห เลยบอกโชเฟอร์ กลับ ไอ้ล่ามจีนมันถาม อุ้ย ทำไมไวจัง กูไม่ได้ขี้เลย ขี้ไม่ได้ บ้านเมืองเขาก็ พัฒนานะ เขาก็ตึกรามใหญ่โตบ้านช่อง ทันสมัย แต่ทำไมส้วมมันทำ ตลาด มาจากไหน ส่วนใหญ่เด็กที่ไหน อ๋อ คนกลุ่มน้อยอ่ะ เออไม่เอาไปไหน ไปฮะหาอุทยาสถาน